ครับเราเปิดจองเฉพาะตัว 256 นะครับแล้วใครที่จองตัว 256 เนี่ยก็จะได้อัปเกรดนะครับเป็นเวอร์ชัน512 ฟรีไปเลยนะครับผมแล้วก็สำหรับตัว Pro นะครับเรามาพร้อมกับโปรโมชั่นเก่าแลกใหม่เพิ่มให้ถึง 2,000 บาทนะครับแล้วก็ทาง Honor 400 กับ 400 Pro เนี่ยเราให้ ประกันเพิ่มนะครับจาก 1 ปีกลายเป็น 2 ปี แล้วก็ประกันจอแตกเพิ่มให้ถึง 6 เดือนนะครับผมแล้วก็สำหรับช่องทางออนไลน์นะครับเรามีโปรโมชั่นพิเศษก็คือถ้าเกิดว่าคุณซื้อ Honor 400 Pro นะครับในช่องทางออนไลน์เนี่ยก็จะได้รับนะครับจากเปลี่ยนจากตัว เก่าแลกใหม่ 2,000 บาทนะครับได้เป็น หูฟังนะครับกับตัวนาฬิกาให้เพิ่มไปนะครับมูลค่า10,000 กว่าบาท แน่นอนครับในช่องทางออนไลน์ก็จะได้ในส่วนของประกันทั้งประกันเพิ่มแล้วก็ประกันจอแตกด้วย แล้วก็สุดท้ายในส่วนของตัวหูฟังนะครับ ถ้าเกิดว่าเราซื้อพร้อมกับจองนะครับตัว Honor 400 จะได้รับส่วนลดเพิ่ม 500 บาท ถ้าเกิดซื้อและจองพร้อมกับตัว 400 Pro จะได้ส่วนลดเพิ่ม 1,000 บาท
อ่ะอิงฟ้าฝากนิดนึงเนาะ
ค่ะ
มาเจอเลยค่ะ
ค่ะ ในยุคนี้เนอะซึ่งเรารู้สึกว่าตอบโจทย์มาก ๆ แล้วค่ะสำหรับ Honor 400 Series นะคะ ตัวฟ้าเองก็การันตี 2 ปีที่เราใช้มา อันนี้ก็มีการพัฒนาแบบใหม่ขึ้นมาโดยเฉพาะในเรื่องของการ Advanced AI ต่าง ๆ เข้ามานะคะ ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับคุณภาพแล้วก็ราคาที่เรารู้สึกว่าเข้าถึงกับทุกคนได้ง่าย ๆ ลองใช้ดูแล้วจะติดใจเหมือนที่ฟ้าใช้อยู่ค่ะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขออนุญาต insert ก่อนนะคะ
insert แป๊บนึงนะคะ
insert ก่อนนะคะสามท่านก่อนนะคะ
insert สามท่านก่อนแป๊บนึงได้ไหมคะ
ได้ไหมคะ โอเค เรียบร้อย
โอเคไหมคะเพื่อนๆโอเคขอบคุณนะค
โอเคขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ะ
ท่านไหนต่อ
ของท่านแม่พูดกันเลยเนาะ
ได้ค่ะ อ๋อ
จะให้เหรอเอาไหม
เอาไหม
เจอลงเคซีเคซีเจมา
เออถ่ายรูปสิถ่ายรูป
เฮ้ยจุ๊บแจง
ชาล็อตเอามาเร็วลูก
คุณจะเดียวคุณจะเดียว
อะไรมาลูก เอาไป
เอาเลยค่ะ
ค่ะ มาเลย
มา
ไป
มาเปิดตัวค่ะอิงฟ้าค่ะ
ใส่
เมื่อกี้เห็นมีพัฒนาตัวเองแบบ
โมเมนต์
skill การถ่ายรูป
ค่ะ ก็เป็นอะไรที่ตอบโจทย์ดีใจที่เขาก็ ทาง Honor เขาก็ยังแบบให้เราเป็นพรีเซนเตอร์ ครั้งที่ปีที่2ค่ะแต่ว่าเราก็ได้เป็นคนแรก ๆ ที่ได้ทดลองใช้ตัว ฟีเจอร์ต่างๆ AI ที่เขา advance เข้ามามากมายอะไรเงี้ยค่ะก็รู้สึกดีใจแล้วก็พอเราได้ใช้เองก็อยากส่งต่อให้กับแฟนคลับได้ลองใช้กัน
ทุกคนก็ชมว่าเราถ่ายรูปดีขึ้นเพราะว่ามีชาลอต
กล้องก็ดีอยู่แล้ว
ก่อนหน้านี้ เออ
กล้องก็ดีอยู่แล้ว
เออ
เรามีตัวช่วยไง
ใช่ คนที่ถ่ายรูปไม่เก่งอย่างฟ้าก็เริ่มต้นกันใช้ Honor ถ่ายได้ ลองดูค่ะ เพราะว่าภาพต่อให้เราจะมือสั่นแค่ไหนภาพก็ออกมานิ่งคมชัด
ถ้าเราปกติเขาพี่ป่าไม่รู้มุมเรา
อย่าให้ได้ถ่ายเลยดีกว่า แต่ว่าเมื่อกี้ตอนที่ถ่ายตรงเวทีคือแบบอุ้ยสวยมากคือแบบ อันนี้คือกล้องสวยจริงๆ เพราะว่ามีความคมชัดอย่างที่ฟ้าบอกเวลาเราแบบไปถ่ายตามที่มืดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะปรับความสว่างแล้วความคมชัดยังคงเหมือนเดิม
เออ
อย่าง moment เรารับงานคู่กันล่าสุดทุกคนก็แบบ รอคอยมานานที่เรามาไลฟ์สดขายของด้วยกัน
อ๋อ
อืม
ก็จริงๆก็มีมาเรื่อยๆ แต่ว่าอาจจะด้วยเวลาที่แบบตารางงานก่อนหน้านี้อาจจะไม่ค่อยได้ตรงกันสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าพอเริ่มมี ช่วงที่บอสเขาสามารถจับขึ้นมาไลฟ์ด้วยกันได้ก็ เลยมี
เคลียร์คิวนานไหมคะกว่าจะแบบได้คิวลงตัวพร้อมกัน
ก็นานอยู่ก็ถือว่านานอยู่เหมือนกัน
คิวเขาเนี่ย
คือฟ้าคือยากสุด
ทั้งน่าจะทั้งคู่ทั้งคู่ค่ะ
หมายก่อนหน้านี้ที่เราแบบไม่ได้มีโอกาสมาไลฟ์ขายของเลยเพราะ
ไปทางซีรีส์ภาพยนตร์ละครก็พยายามจะเร่งทำให้เสร็จให้จบเป็นเรื่องๆไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะไปทางด้าน การละคร
คนก็มองว่าแบบว่ารับแต่แบบงานอีเวนต์งานโชว์ตัวใหญ่ๆแบบว่าไม่ได้กลับมาขายของแบบพี่ฟ้าจะขายของไม่ได้แล้ว
ขายได้เมื่อวานเราก็ยังขายกันอยู่อะไรเงี้ยค่ะ แล้วแต่ลูกค้าจะจ้างเดี๋ยวเนี่ยเสร็จเนี่ยต้องเวลาขายของต่อฝากด้วยละกันนะคะ
เดี๋ยววันนี้
ตอน2 ทุ่มค่ะสำหรับแซนยวนฟูนะคะ
เออ
แต่จริงมัน
พอกลับมาไลฟ์แล้วมัน feedback มันดีดีเหมือนเดิมไหมพี่ฟ้า
ก็ ดีค่ะดีก็ยังแล้วแต่ Product แล้วแต่ช่วงเวลาที่เราได้ไลฟ์ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
ยืนยันว่าก็ยังรับงานขายของอยู่
รับงานอยู่จ้างได้ค่ะ ถ้าสมมติว่ามีตารางเวลาที่สามารถลงได้ก็อยากรับอยู่
แต่จริงๆเห็นบอกว่าปีนี้ก็คือเป็นปีของละครเลย
ใช่ใช่ค่ะ เพราะว่าก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่หลายๆคนที่ให้โอกาสเราแบบไว้ใจให้เราได้ไปเล่นโปรเจกต์ใหญ่ๆต่างๆอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งตอนนี้เราก็พยายามเร่งถ่าย จบไปแล้วสำหรับเรื่องหนึ่งก็ไปต่อเรื่องต่อไปต่อเลยอะไรเงี้ย ซึ่งเดือนนี้ก็มีโอกาสที่จะได้ถ่าย3เรื่องพร้อมกันเลย
เห็นว่าปีนี้ห้าเรื่อง
เห็นบอกว่าปีนี้5 โปรเจกต์เลยจริงไหมคะ
6ค่ะ
หก
หกเลย
6 และเพิ่มมาอีก1 ใช่
เป็นหนังละครซีรีส์อะไรยังไงบ้างคะ
ครบเลยค่ะมีภาพยนตร์2เรื่องใช่ไหมคะแล้วก็จะมีซีรีส์แล้วก็มีซีรีส์แนวยูริด้วยแล้วก็ละครด้วยค่ะ
อาดาราสาวชาล็อตกลับมาไลฟ์ขายของ
อืม
feedback เป็นยังไงบ้าง
feedback ดีตลอดค่ะ <laughs> แล้วก็หนูก็ยังคงไลฟ์ขายของอยู่เรื่อยๆ ก็ถ้าไม่ไลฟ์ลูกค้าก็จะเป็นเหมือนไลฟ์ TikTok ของส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีบ้างเหมือนได้ขายของได้พูดคุยกับแฟนคลับ เพราะว่าตัวหนูเองก็ไม่ได้มีงานทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางทีแฟนคลับก็คิดถึงแล้วก็โอเคไลฟ์ให้หายคิดถึง แล้วก็มาสั่งซื้อของกันแบบพูดคุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนเป็น community เล็ก ๆ ให้เรากับแฟนคลับได้มีจุดเชื่อมกันในช่วงที่เราไม่ได้แบบว่ามีงานได้ตามเจอเหมือนแบบนี้ค่ะ
แล้วอย่างงานแบบวงการต่าง
จ้างได้ค่ะ จ้างได้ จ้างได้ค่ะ เพราะว่าเราก็พร้อมรับงานเสมอค่ะใช่
เออ
ได้ค่ะได้
คือรับหมดทุกงานแล้วตอนนี้
รับหมดรับหมดก็เป็นถ้าช่วงไหนหยุดก็ไปพัฒนาตัวเองร้องเพลงการแสดงอะไรอย่างเงี้ยให้มันดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ
เออ อ๋อเห็นล่าสุดเราโชว์ step ด้วยนี่
ๆเรียนร้องเพลง
ใช่ไหมเรียนเต้นที่เราเต้นต้นอะไรสะบัดเลย
ที่ไหนคะ
step คน
ในงานแกรนด์
ตอนเราเปิดตัวงานแกรน
งานแกรนงาน
อ๋อ หนูก็เต้นตามสัญชาตญาณความรู้การเต้นที่หนูมีตามท่าไปอะไรอย่างเงี้ยก็จำเกาะเกาะไปค่ะ
เออ skill เราว่าเราดีขึ้นไหมคะ
หนูว่าดีขึ้นนะถ้าเต้นร้องเพลงอ่ะขึ้นเพลงถูกคีย์ก็ถูก
เออ เออ เออ
เหลือเทคนิคต่างๆ ที่มันต้องให้คุณครูเนี่ยเป็นคนช่วยเสริมช่วยเติมให้อะไรเงี้ยส่วนการเต้นก็เดี๋ยวต้องไปดัดตัวอีกสักนิดนึงอาจจะพริ้วกว่านี้
อ่า
หรือว่าต้องหาสไตล์การเต้นที่เหมาะกับเราจริงๆ เราอาจจะไม่ได้เหมาะกับการแบบโอ้โห
เออ
popping หรือว่าการล็อกท่าอาจจะเป็นการย้อยๆเรื่อยๆมากกว่า
อาจจะหน้าห้านหรือเปล่า
อุ้ยถ้าอย่างนั้นคือไม่ต้องซ้อม
ได้เลย
ได้เลยขึ้น
แต่มันไม่ค่อยมีนะสิคะ
เออ
ดนตรีมาขึ้นได้เลย
อันนั้นไม่อยู่ในจิตใจ
จิตใจใช่ ไม่ต้องมีเพลงก็เต้นได้ค่ะ
เออ เออ
อย่างนี้พอได้ซ้อม
พี่ฟ้าเห็นไหมคะพี่ฟ้าได้เห็นไหมโชว์ของน้องให้คะแนนยังไงบ้างไหมคะวันนั้น
กดคะแนนค่ะ
จะให้เต้นให้ดูบอ
เออ
เราได้เห็นตามโซเชียล
ก็พัฒนาแหละค่ะเขาก็พัฒนาของเขาเรื่อยๆถ้าเทียบจากวันแรกที่ จบการประกวดมาอะไรเงี้ยค่ะ
บอสบอกว่าน้องร้องเพลงดีขึ้น
ดีขึ้นดีขึ้นแต่อาจจะต้องหาแนวที่มันถูกกับเขาอะไรเงี้ยค่ะใช่
อืม
อ่ะพี่ฟ้าล่าสุดร่วมงานกับแจมเป็นไงบ้าง ซีรีส์
เปิดเปิดตัวเปิดได้หรือยัง
เปิดได้แล้วเปิดได้แล้วเปิดได้แล้วก็ถ่ายจบแล้วค่ะเหลือแค่คิวเดียว
เปิดได้แล้วแหละ อ๋อ
เหลือแค่เดียวเดี๋ยวก็ปิดกล้องแล้วก็ทุกอย่างสนุกหมดเลยดีมากก็เป็นกองที่เรารู้สึกแบบไม่ ความงอแงน้อยมากในการจะตื่นไปถ่ายหรือว่าจะกลับบ้านอะไรเงี้ยเพราะว่าทุกคนก็คือแบบเหมือนไปแล้วก็ตลกเฮฮาทีมงานทุกอย่างอะไรเงี้ยค่ะกับแจมเองเขาก็น่ารักเป็นวัยเดียวกันด้วยอายุเท่ากันอะไรเงี้ยค่ะใช่
อืม อืม
คุยกัน
ซึ่งแจมก็มาแทน เหมือนเดิม
ใช่ใช่ค่ะก็
คือก่อนหน้านั้นได้ถ่ายไปแล้ว
ถ่ายไปแล้วค่ะก็มี reshoot กันไปใช่ก็มี
กับคนเก่า
reshoot ไปส่วนหนึ่ง แต่ว่าแจมเองเขาก็ทำได้ดีค่ะเขาก็ทำการบ้านถามตลอดเฮ้ยเธอนี่ฉันต้อง คิดยังไงคิดเหมือนกันไหมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขาก็เป็นคนที่มีไฟแรงอยู่พอสมควรค่ะ
อย่างตัวเขากังวลไหมพอได้มารับ
ไม่ มาแทน
โตโน่
ตอนแรกๆก็ดูรู้ว่า แรกๆก็ดูรู้กังวลเพราะว่าเหมือนยังหาจุดไม่เจอว่าเราจะเล่นกันยังไงเพราะว่าเราก็ไม่ได้เวิร์กช็อปด้วยกันด้วยอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าพอเล่นไปเรื่อยๆเอาเริ่มมาพอมาปั๊บก็ยาว
เต็มเลย
เต็มเลยใช่ค่ะ
แต่ว่าจริงๆมัน continue ไหมในตัวเราเพราะเราเล่นมาทั้งกับเวอร์ชันแรกไปแล้วแล้วพอมันต้องมาเล่นใหม่อย่างเงี้ยหรือว่ามันต้องมีการปรับ
ต้องมา reshoot อีกรอบ
เขามีเพจ
จูนในสไตล์ใหม่เขาไปเปลี่ยนคู่
เขาก็เล่นเป็นเวอร์ชันเขาเลยคือเหมือนว่าเขาก็ไม่ได้ก๊อปหรือว่าไม่ได้ดึง character ของ พี่
อ่า
คนอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าพอเขามาเล่นเขาก็ดีไซน์ตัวละครออกมาเป็นตัวของตัวเขาเองเลยก็แปลกใหม่ดีก็กลายเป็นว่าทุกคนก็ชอบอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ขออนุญาตบอกว่าปีนี้นะแทบจะไม่ได้อยู่เมืองไทยเลยเห็นบอกว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้จะบินไปเม็กซิโกกับบราซิลด้วย
ใช่ใช่มะรืนนี้ค่ะก็
อีก2 วัน
ค่ะสองวันเตรียมตัวยังไงบ้างคะ
จะเดินทาง ยังไม่เตรียมอะไรเลย
เราซ้อมร้องเพลงเราซ้อมอะไรเตรียมโชว์ไปแล้วค่ะแต่ยังไม่เก็บกระเป๋าไม่บอกเขาสิ
อืม
แต่คือเรื่องโชว์นี่คือไม่ห่วง
ไม่ห่วงไม่ห่วงค่ะก็เรื่องการ
ที่บอกที่ไปเตรียมก็คือแบบตัวเองเลยใช่ไหม
ใช่ส่วนมากก็เป็นจอยๆเม็กซิโกบราซิลลาตินเขาก็เป็น feel แบบ
อ่า
เออ
dance สนุก
ยกอะไรอย่างงี้
แดนซ์อุ้ยเข้าทาง
สนุกอะไรเงี้ยซึ่งเราก็จะเอาแบบเพลงไทยที่บ้านเราไป present ที่นู่นด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
เออ เออ ที่สะโพกอะไรเรามันมาได้อยู่แล้วแหละ
เออ
มันมาพอดนตรีมาใจมันก็ไปอย่างเงี้
อืม
เอ
ยค่ะ
ชาล็อตล่ะคะต้องโยกสะโพกด้วยเต้นแบบลาตินด้วย
อ
โอ้ยไม่ขนาดนั้นไม่ได้ขนาดโยกมากค่ะก็ยังพอพิวๆได้เดี๋ยวไปรอดูเพลงว่าฝั่งเรามีให้เขาแล้วก็มาดูว่าแฟนคลับฝั่งทางเม็กซิโกบราซิลเนี่ยจะมีเพลงอะไรให้เราได้เต้นได้โชว์บ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าบ้านเขาก็เน้นอยู่แล้วเรื่อง dancing อะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวรอดูค่ะ
เออ เออ
อย่างนี้มีการแบบต้องร้องเพลงบ้านเขาด้วยไหมอะไรอย่างเงี้ยแบบเอาเพลงดังบ้านเขามาร้องอะไรอย่างเงี้ยด้วย
มันอาจจะไม่ถึงกับร้องค่ะแต่ว่าเป็นการเอามาเต้นเพราะว่าเพลงบ้านเขาเป็นไวรัลใน
อ๋อ
TikTok ที่เราเต้นเต้นกันอยู่ทุกวันเนี่ยก็เยอะก็เยอะค่ะก็เอามาเต้นโชว์
อ๋อ
เราก็เห็นใน TikTok อยู่แล้วเราก็มีซึมซับมาอยู่แล้ว
คือเพราะเราเป็นดาว TikTok อยู่แล้ว
เออ
เราก็เก็บทุกไวรัลเพลงอยู่แล้วอะเนาะ
ไม่มีเวลาก็เต้น
เออ
แต่เป็นครั้งแรกของการไปโกอินเตอร์ฝั่งละตินเลย
ใช่
ครั้งแรกเป็นกำลังใจให้อยู่ ก็ตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากแล้วก็ไกลด้วยก็ยังเหมือนยังไม่เคยมียูริ คู่ไหนที่ได้ไปโซนลาตินตรงนั้น
อย่างเรื่องอาหารอะไรอย่างเงี้ยครับมีแบบ กลัวไหมกินได้อะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่ค่ะลองปรับกันไปแต่ว่าเราเอาน้ำพริกนางงามติดไปด้วย
อ่า
ไม่ขายไม่ขายกระเป๋า
ไม่ค่ะ
ฝึกพูดภาษาเขาไหมคะภาษาลาติน
ก็มีบ้างเนาะ Say hi
โอลา
โอ
Hola te
้
เออ
amo อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นคำศัพท์แบบ basic ต้องฝึกกันไปค่ะ
อืม เห็นบอกว่าฝั่งลาตินเสร็จแล้วจะมีไปเดือนกันยามีไป3ที่เลยไปไหนต่อคะยังไงบ้าง
ค่ะ
ไปสเปนฝรั่งเศส
สเปนเศสแล้วก็อังกฤษ
ใช่ค่ะ
สามประเทศค่ะใช่
ทัวร์เหรอคะ
ค่ะ
ถูกแฟนมีตใช่
ใช่
ตอนนี้คือยังขาดทวีปไหนที่เรายังไม่ได้ไปอีกหรือว่าเก็บหมดแล้ว
ยุโรปยุโรปไหมยุโรปยุโรป
ยุโรปกำลังจะ
ยุโรปไปมา
ยุโรปก็
ไป
ฝรั่งเศส
เพิ่งไป
อืม
ใช่ค่ะ
พอขึ้นชื่อว่าเป็นยูนิคคู่แรกแบบว่าได้ไปแบบ
ก็หมดแล้ว
เรารู้สึกกดดันไหมเพราะแบบเราเป็นคู่แรกเลย
ไม่เชิงกดดันแต่ว่าเหมือนเราไปเปิดทางมากกว่าค่ะเพราะว่าคิดว่าหลายๆคู่เขาอาจจะยังรอดูอยู่ว่าถ้าไปแล้วผลการตอบรับเป็นยังไงอาจจะแบบมีตามๆกันไปแต่เรา
อ่า
ก็มีนิดนึงที่แอบกังวลในเรื่องของ ระยะทางการเดินทางแล้วก็วัฒนธรรมบ้านเขาเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็ต้องทำการบ้านกันอีก
เราได้ศึกษา ฝั่งของเขาไหมว่าแบบยูนิคประเทศเขาแบบมีอยู่ในไกลแค่ไหน
คือจริงๆมีแฟนที่นั่นบินมาหาเราบ่อยมากตามงานตามอะไรเงี้ยก็พอได้ดูว่าบ้านเขาเจอเป็นลักษณะไหนซึ่งใจดีน่ารักอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ที่นู่นก็คือแฟนคลับพวกเราค่อนข้างเยอะฝั่งลาตินอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาจะเป็นสายแบบร้องเล่นเต้นรำอยู่แล้วก็เลยเหมือนแบบชื่นชอบคิดว่าน่าจะไม่มีอะไรให้ต้องกังวลเท่าไหร่
อืม ไปเบิกทาง
<laughs> มาแล้ว
<laughs>
คุณไทยได้มงใหญ่ในฐานะอิงฟ้ากับภาพ
อืม
นางงามเหมือนกัน ยังไงบ้างคะ
ขออีกทีค่ะ
ในฐานะที่ล่าสุดคุณไทยได้มงใหญ่ เราในฐานะนางงามเหมือนกันรู้สึกยังไงบ้าง
ในฐานะนางงามเหมือนกันรู้สึกดีใจแล้วก็ตื้นตันใจมากๆเพราะจริงๆก็คือเป็นมงแรกของไทยด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จริงๆหนูเห็นน้องโอปอลตั้งแต่เด็กๆแล้วเหมือนกันค่ะแล้วก็เคยแบบอยู่โรงเรียนเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พอน้องเขาทำตามความฝันได้สำเร็จเราก็รู้สึกปลื้มปริใช่ไหมปลื้มปิติปลื้มปริ่มค่ะตื้นตันใจแทนแบบประสบนิกรชาวไทยทุกคนอะไรอย่างงี้ก็ดีใจด้วยค่ะแล้วก็แสดงความยินดีด้วยอย่างเป็นทางการค่ะ
ปลื้มปริ่ม แล้วก็ได้เห็นภาพบรรยากาศที่ทุกคนแบบไปแห่รับไปอะไรเงี้ยก็แอบขนลุกอยู่เหมือนกันเนาะเพราะว่าเอาจริงๆก็เป็นในรอบ72ปีด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็ขอแสดงความยินดีกับ น้องไหมหรือพี่
น้องน้องน้อง
น้องโอปอด้วยอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าก็สวยจริงๆแล้วก็ได้ดูในรอบการตอบคำถามก็เขาก็สมบูรณ์มากๆ
โอเคค่ะเรียบร้อยนะขอบคุณค่ะ เกลียดแล้วว่าแล้ว
เห็นมองกันไปมองกันมา